Welcome to Suphanburi, Thailand. สวัสดีครับ ผมชื่อว่าเด็กชายโยวาเปซีเอลนะครับ แล้วผมมาจากฟิลิปปินส์ ผมชอบจังหวัดสุพรรณบุรีเพราะว่า มันคือบ้านจังหวัดที่สองของผม แล้ววันนี้ผมจะมาโชว์สถานที่โด่งดังของสุพรรณบุรีกันนะครับ ไปกันเลยนะครับ แล้วพวกเราก็เชิญเข้าไปในมังกรกันเลยนะครับ ไปครับ แล้วพวกเราจะเข้าพิพิธภัณฑ์ลูกหลานพันมังกรครับหรือเรียกว่า Dragon Descendants Museum และสถานที่นี้คือสถานที่ที่คนจีนเขาสวดมนต์กันนะคะ แต่ว่าพวกเราต้องห้ามเสียงดัง พวกเราต้องให้ความเคารพ ความเกียรติกันนะครับ ไปกันนะครับ และสถานที่นี้เอาไว้ถ่ายรูปกันได้นะครับ และสามารถเอาไว้ถ่ายรูปตอนแต่งงานกันนะครับ และตอนนี้มีแล้วครับ ทำไมแทนที่มังกรตัวเนี้ยเขาจะพ่นไฟ เขาพ่นน้ำออกมาเนี่ย ไม่รู้ครับ ไปค้นหาใน Google เอาเองครับ แต่พวกเราจะไปหอชมวิวกันก่อนนะครับ ไปกันนะครับ พวกเราก็มีซากุระในนี้เหมือนญี่ปุ่นนั่นแหละครับ แต่ว่า มันเปิดอยู่ตลอดเวลาครับ <laughs> และตอนนี้นะครับ พวกเราจะขึ้นหอชมวิวเพื่อชมวิวของมังกร ตัวใหญ่กันนะครับ ไปกันครับ แล้วณเวลานี้พวกเราอยู่ข้างบนกันแล้วนะครับ อยู่ข้างบน หอชมวิว และตอนนี้หอชมวิว มันมีแสงดาวเลยนะครับ เพราะตอนนี้6 โมงแล้วนะครับ ดูแสงดาวกันก่อนนะครับ และตอนนี้ผมจะมาโชว์ปีนักษัตริย์จีนทั้ง 12 ตัว แล้ว มันมีสวนสาธารณะที่สวยมากด้วยครับ ไปกันเลยนะครับ
Ito sa malaking bell, anak.
มาแล้วครับ ครับเช่นนี้ครับ และดูใต้นี้กันนะครับท่านผู้ชมโอ้ น่ากลัวมากเลยครับ โอ้มันเข้มข้นมากเลย และดูสิสวยไหมล่ะแล้วพวกเราก็ดูวิวมาหัวมังกรกันครับเนี่ยมีสวนสาธารณะหนึ่งสวนนะครับแล้วพวกเราก็จะมาดูพระเจ้ากันต่อนะครับพระเจ้าอะไรก็ไม่รู้ครับ ไปกันเลยครับ
นี่ครับตัวแรกเทียมโหเสียบบ่อ ก็คือหนึ่งออเนี่ยเหนีย โจ้แต่เนี่ย ไหลเสือเสีย ปวดคอเสียง
แล้วนี่คือคำขอพรหลากหลายเลยครับ ดูแถวแรก
แถวที่สองแถวที่สามแถวที่สี่แถวที่ห้าแถวที่หกแถวที่เจ็ดแถวที่แปดแถวที่เก้าแถวที่10แถวที่11แถวที่12
แถวที่13แถวที่14มี14แถวทั้งหมดนะครับ และนี่คือหอที่สวยมากเลยครับเนี่ยสวยสุดเลยนะครับ นี่ไปกันเลยนะครับไปชมวิวกันครับ สุพรรณบุรีเป็นภาคเฉียงเหนือของกรุงเทพนะครับ แล้วมันไกลจากสุพรรณบุรีประมาณสัก100 กิโลเมตรนะครับ แล้วเวลาเดินทางเป็น2 ชั่วโมงนะครับ แล้วพวกเราสามารถเดินทางโดยใช้ รถตู้ รถบัส หรือรถธรรมดาก็ได้ครับ และนี่คือเรื่องทั้งหมด ในคลิปแรกของผมหรือในคลิปมังกรสวรรค์นั่นเองนะครับ ท่านผู้ชมอย่าลืมกดตรงช่องไลค์นะครับ แล้วถ้าท่านผู้ชม ชอบคลิปผมจริงๆ ให้กดตรงติดตาม subscribe นั่นเอง หรือให้แชร์นะครับ ขอบคุณครับที่ได้ดู เจอกันคลิปหน้านะคะ